ทำไมมีตามมาตัวหนึ่ง บา
อยู่ข้างล่างอ่ะ
ใช่อยู่ข้างล่าง ไม่รู้มันมากี่คน
เห็นเห็นตัวเดียวนะ
ไม่เจอเงียบ เฮ้ยอยู่ได้ยินเสียงอะ
เออ เฮ้ย
ออกไปหาคุณดินอะ อ่ะ อืม คุณดิน
เออมามาคนเดียวจริงพี่ไม่มีเสียงอะ นี่หนูเล่นสกิล
เพื่อนมันไปไหนอะ
ไม่ น่าโดด
มันล้มอะ
มันมันมันน่าจะโชว์พี่
โชว์อะไร
โชว์แบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่อะแต่เจอหนึ่งสามไปไงอดเลยอดโชว์
เพื่อนบ่นเพื่อนบ่นแล้ว
อ๋อนี่เขาจะมาฟาร์มตึกบอกว่ามันโดดไกลไงไม่มีคนโดดมั้งแต่ไม่รู้ว่าเราจะโดดไง เฮ้ย
อืม
เสียงมีพี่
แม็ก
บอดปะ บอดแหละ เฮ้ยไม่ติดเหรอ ไอ้เนินนี้มันไม่ติดหรอ
กดอัปเกรดรอ
ครับพี่
The airdrop is coming.
เฮ้ยไม่ติดเนินนี้ไม่ติดเว้ย ติดเอาไม่ติด
อ้าวเมื่อกี้อาจริงบอดไปไหน
รถมารถมารถมา
ตรงนั้นพี่
Enemy is near.
ข้างตึกข้างตึก
โอเคโอเค รถมาอยู่ข้างตึกเก็บแท็กเพื่อน headshot
ไปหน้าตึกแล้ว
Enemy vehicle is nearly done at cover me.
โดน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 ตามเลยเรียบร้อย
สวยน็อก ไม่ได้เก็บแท็กชุบ
อ้าว
หา
ทำไมตายเลยอ่ะ ไม่กดออกเหรอ
เอากดออกมั้งพี่มันหนูไม่ได้ซ้ำ
อืม มันขึ้นน็อกดาวน์นะ
เออมันใช่เขายังดาวอยู่แล้วมันมีแท็กเดียวพี่เขากดออกไปแล้วหนึ่งคน บอกไอ้ยี่นี่จะโดนอะไรตรงนี้สัตว์มาเก็บกูตายเลยออกแม่ง <laughs> รู้สึกว่าไม่ได้มาด้วยกันแน่นอน
เจ็ตมาเจ็ตมาเจ็ตมา เจ็ตมาเจ็ตมาฝั่งฝั่งเกาะกำลังมา
เฮ้ยผมโดนระเบิดอะไรอ่ะเจ็ตเหรอ
เจ็ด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 
เจ็ตเจ็ต
ระวังเขายิงรถนะครับ
Enemy vehicle is nearly done for.
ติดไหม
โดด เอ่อโดดประมาณตรงเนี้ยครับ
ครับ
ซ้ายซ้าย
สวยพี่สวย
ยิงเหรอ วัตตี้นั่นแหละ
นี่มันใช่ไหม
โอเค โอ้โหมันชาร์จสโมกอะเมื่อกี้น่าจะใช่ป่ะ
อุ้ยอุ้ยมีตัวมีตัว
โอเค
แม่ง
สวย
อ๋อมาสอง
นั่งแอบเอาตาย
แตกหมด
ตัวเหรอ
เลย
แอบ <laughs> หมดตี้
ตีนี้แหละ
นี่แหละ โอเคเนี่ยแหละ
หมดตี้สวยพี่สวย
นั่งแอบอยู่หลังประตู ดีไม่โดนลูกซอง
ไม่มีซองด้วยเหรอหนูหนูขอเอ้ยหนูจะเล่นสไนดี
แสดงว่าตี้ตี้มันนั่นแหละตี้ตี้ไอ้ตี้แรกอะ
ไม่มีไม่มี มีปะ
ใช่พี่
ไปไปไป
แม่งคนหมดแล้วโหยนี่จะโดดตึกทำไมวะอุตส่าห์มาช่วยแม่งโดดคนเดียวโห
มาม่วง เอ้ยมาเขียวครับ
ปะโถโถ
พาเพื่อนตาย หมด
The airdrop is coming.
เออพาเพื่อนตายหมดเลยอะโถโถ
อยู่เนี่ยอยู่ข้างหน้าขวามือ
นั่นน่ะต้นไม้ โอ้โหชน
ติด
น็อกหนึ่ง
Enemy down. Enemy eliminated.
มาคนเดียวนี่หว่า
ฮะ อ๋อเขายังอยู่คนเดียวพี่
เฮ้ย
รถมารถมา
อุ้ย หลุดอ่ะ
หนูขวางโอ้ยขวางไม่ทัน
ขึ้นขึ้นขึ้น
โดน
มาพี่ตีขึ้น
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันก็ เว้ยมันกล้าเล่นว่ะพี่
เฮ้ย
Is almost ready.
กล้า
ก็
สวย
เล่นกล้าเล่น
กล้าเล่นไปสิ
เมื่อกี้ข้างหลังมีคนปะเอาบอด มามาอีกมาอีก
โอ้ยมาอีกมาอีกมาอีก
กำลังไป
พี่ตีขึ้นพี่ตีขึ้นพี่ตีขึ้น
Enemy vehicle is nearly done.
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่สองคนปะ
โอ้ยมันมาสองคนอ่ะ
เดี๋ยวกำลังไปช่วย มาช่วยแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น็อกหนึ่ง ทำลายป้อมแล้วครับ เกาะแตกครับ
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
ตามตาม
ตามเลยตามเลยก่อแตก อยู่ข้างล่าง
ตายครับหมดตี้
สวยสวย
สวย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 
The airdrop is coming.
แต่ก็ต้องทำใจแต่แต่หนูเล่นเอาไว้ชาร์จใกล้ๆ
รถข้างหน้า ข้างหน้ายิงกัน
บอด
สวยพี่
โอเค ซ้าย คนนั้นนั่นน่ะ
Airdrop has been delivered.
อุ้ยดูติดต้นไม้
Location exposed.
ช้าหน่อยนะ สวยครับ หลัง
อีกตัว
โอ้
ยิงไม่โดน
ความวะ
อุ้ยเอ้าหลังอ่ะ
Reloading.
หลังมาจากไหนอ่ะ
ล็อกอีก
มองไม่เห็นหลัง
โดนป้อมล็อก
อืม
เฮียโดนมา เออมันล็อกไอ้ตัวนั้นสวย ไปไหนวะละ
โดนใครวะ
โดนอีกตีหนึ่งพี่ เฉียวขวาวะ ตัวนั้นหายไปไหนไม่รู้ตัวเปิดโดนเอออยู่นู่นนู่นนู่น
Chip terminal
โอ้ยไม่หัวน่ะ ตายตายหัว
นี่ในหัว
เออสะบัดโดนเฉยทีเล็งแรกๆไม่โดน เป็นไรต้องติดสะบัด สะบัดอะโดน
อืม
มาลูกซองอะ
ไม่เห็น เมื่อกี้คือไม่เห็นตัวข้างหลังเลยอะ
The safe zone is collapsing.
ใช่พี่ หนูหนูโดนป้อมล็อกอยู่หนูหนูก็ไม่ได้ดูหลังพี่แอบป้อม
The airdrop is coming.
<laughs> อย่าป้อมแม่งจะยิง ป้อมแม่งก็ตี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 อย่างเดียวเลย
อันไหนกล่องคุณดินไม่ไม่กล้าเก็บ
เออพี่
นี่กล่องนี้ผมเก็บ
โอ้ยนู่นนู่นนู่นมาแล้ว
เฮ้ยโดนมาโดนมาโดนมา
ไอตัวโดน ตายเลยพี่
สวยสวย
สวยครับสวย
เฮ้ยมีคนเก็บ airdrop ครับ
ครับพี่
ข้างหน้า
ไปไปไปได้ ไหนขึ้นรถละหนูมีลูกซองพี่
เยอะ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 เต็มที่
เยอะโอเคโอเคนั้นเล่นห่างๆเล่นห่างๆก่อน เดี๋ยวค่อยสโนว์บอร์ดชาร์จ
ปาหมามา
Watch out. K nine unit incoming.
ระเบิดมาแล้ววัง น็อกหนึ่ง น็อกสอง สวยครับหลังต้นไม้หลังหลังต้นไม้ แตกหมดแตกหมด
สวยสวย
หลบ
สวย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 
สวย
เฮ้ยลูกซองจะไม่ได้ใช้เยี่ยวเหรอ เอ้ยหลังต้นไม้พี่หลังต้นไม้ใหญ่ตรงหนูนะเดี๋ยวเอาลูกซองมา ยัด
The airdrop is coming.
อุ้ย
แม็กซ์ไน
Chip terminal
เอ็กพีอาร์
อยู่ตรงไหนอะ
อืมตรงหนูพี่
ตรงอัดตรงอัดเลยตรงอัดเลย
Airdrop has been delivered.
น็อกหนึ่ง มีตัวหนึ่งพี่ หมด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 สวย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 
สวย โหดโคตรโหดโคตรโหด
สุดยอดครับพี่ โหดจัด <laughs> ไม่ต้องสุ่มเยอะกะว่าไม่ไม่เอาแล้ว
เฮ้ย มีคนลงหลังคาเรือครับ
ครับพี่
สองตัว
ดูฟาร์มกลางเรือ
มันได้ปืนอะ
ดูไปหา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยครับ
นี่ไง
สวยครับพี่
มาสองคนนะผมเห็น
โอเคครับพี่
ไม่รู้เพื่อนที่เหลือไปไหน
เมื่อหนูจะรู้แล้วอยู่ไหนเดี๋ยวหนูขอยืมพอแป๊บนึง ไปดูตรงนู้นหน่อย มีรอยเท้าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลูดลูดตามไป
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี เฮ้ยแต่มีของเยอะอยู่เดี๋ยวหนูฟาร์มนิดนึง
เออฟาร์มเลย
อ่ะพี่สล็อตเจอพี่สล็อตมีไอ้ตรงแถวนั้นแหละ
ข้างหน้าใครเก็บล็อกคอไป หน้าเมือง
มี มี
อยู่หน้าเมือง
มีมี snow มี snow มามี snow เข้ามา
มันมีคนเก็บไปพี่
มี snow มี snow เข้ามาครับ
สโนสโนสโนเดี๋ยวกำลังไปครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว มีระเบิดด้วย snow ด้วย
ค่อยๆช้านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อเป็นอีตี้หนึ่ง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงครับเล่นกันก่อน
โอเคครับพี่
ยังไงยังไงยังไงอยู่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 เจอ
เดี๋ยวผมกำลังไป
บนแทง เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยเยอะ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 
โอ้เยอะ โคตร
เอ้าอีกตี้เหรอ
เยอะเยอะ
เยอะตีตีตี
เยอะเยอะเยอะ
Enemy down.
เยอะจัดเลยครับ
น็อกสอง ตัวปลอม น็อกสามเหลือคนสุดท้ายพี่ ตรงไหนหมดแตกหมดโอเคสวยสวยครับพี่สล็อตหนูมาช่วย
หมด โอ้โหมันลงสองตี้เลยเหรอ
Dog tags have been scanned
เออ
Your teammate
<laughs> ดีนะหนูบอกก่อนว่าเออค่อยๆชาร์จนะเผื่อเจอตีหนึ่ง
The safe zone is collapsing.
<laughs> อีกตีหนึ่งจริง แต่ไอ้ตีนั้นมันยังไม่หมดนะ
เออไอตี้นั้นก็ยังไม่หมด ขวา
อ่าฮะ เก็บแท็กเพื่อนครับ โดดชาร์จ
ตรงผมตัวหนึ่ง ลองผล
แตกหมดเลยพี่ หมดตี้บนเรือคนเนี้ยแหละ บ้านเพียบเลย โอเค
อุ้ยระเบิดตัวเอง
สองสไน
The air.
หัวกระตุกจัด ชิบหายละ
เอ้า โอ้ยแม่งเอ้ย
Engaging.
เกาะแต่งคน
โคตรเยอะ
กำลังไปพี่ มาช่วยแล้ว
Enemy vehicle.
ไม่โดน
เรียบร้อยล้มสอง
น้องอีกหนึ่งครับ
สโมกใคร
ของเขาครับของเขา
Enemy eliminated. Get out of this smoke.
อยู่ฝั่งล่างผมบานเลย
ครับพี่ พี่แอบแอบตรงฮอหน่อยมันมีอีกตีหนึ่งกำลังวิ่งมา ระวังนะโดนชาร์จ แถวนี้
หลังหลังหลังโอ้
หลาย เยอะโคตรอ่ะ
หลังอีก
ระวัง
อุ้ยโอ้ย
อืม เกาะแตก ไม่โดนวะ น็อก
Enemy vehicle is nearly done for. Changing mag.
น็อก
หลง
Reloading, cover me. The air.
สโนสโนเข้าครับ
ครับพี่สโนเข้า
Changing mag, cover me.
สโนเจ็บ
สวยพี่
อุ้ยติด
เกาะแตก
Airdrop has been delivered. Get out of this smoke. Chip terminal is almost ready.
น็อกอีก
สวย
Reloading.
สวยพี่
ชาร์จได้นะ
Airdrop has been delivered.
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรอรวมยังไงพี่อาสั่งได้เลยทีนี้รวมละ สั่งกลาง
ชาร์จไหม
มีตีนมีตีน
ข้างหลัง
เฮ้ย
สวยสวยสวยพี่
โอเค
เข้าวงไหมอ่า
เฮ้ยมีได้ยินเสียงตีนอีก
รถเก็บแท็กพี่
ไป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 ไล่เลยไล่เลย ไล่เลย ไล่เลยไล่เลย
ครับพี่ ครับพี่รอฮอเลยเก็บแท็กตัวเนี้ย
อุ้ยทำไมล็อกคอมันปักปักอย่างนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวล็อกใหม่พี่ อ่ามันมีตีน
Enemy vehicle is nearly done for.
ต่อแตก
ครับพี่ พี่ยิงให้ตายเลยตัวเดียว โอเค
Engaging the enemy. Enemy down.
ยังน็อกอยู่ระวังระวัง
Enemy eliminated. Changing mag.
สโนว์บอร์ดมา
สโนเข้า
เกาะแตกครับน็อกสวยสวยสวยสโนว์อีกคนนึง ไปไหนแล้วถอยตั้งหลักก่อนได้พี่ อย่า เหมือนเขาจะเล่นลูกซองพี่อย่าให้เขาชิดนะ เขาแบบเนี้ย ลูกซองแน่นอน
The airdrop is coming.
มันยิงอยู่ข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เราถอยห่างๆหน่อยพี่เล่นไกลๆเล่นไกลๆ สวยสวยพี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
พี่มีสโนว์บอร์ดกันไหม
มีครับมี
ผมมี
Airdrop has been delivered.
โอเค เดี๋ยวถ้าเขาเข้ามาใกล้ๆก็คอยหนีนิดนึงนะเล่นซองแน่นอนตีเนี่ย มันมีปืน mythic อะไรโหดๆด้วยมาแล้ว smoke เขา smoke เข้าพี่
อยู่ข้างหน้าข้างหน้า
ครับพี่
เจอแล้ว
Cover me. Reloading.
เก็บโหลด ลองนะพี่ ไม่โดนเลย
Reloading.
อุ้ยโคตรเจ็บเลยไอ้ชาร์จดาบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลูกซองพี่ เข้าละ
ชาร์จดาบโคตรเจ็บ
อ่าน็อกหนึ่งพี่ ผมโดน <laughs> สวยพี่หลังต้นไม้ซ้ายหนึ่งตัว
สวย
เฮ้ยสองต้นเลยพี่
โอ้ยเจ็บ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 ต้นไม้เจ็บ
ต้นต้นซ้ายต้น
ผมต้นบนให้
โอ้โหสู้ไม่ได้อะ
สวยพี่
โล่งไป
Terminal
ซ้ายตัวเดียวพี่หลังต้นไม้ตรงพี่ตีพี่
ผมเล่นไม่ได้เอออยู่อยู่กับผม
ตรงสีเขียวเลย น่ะพี่ยิงเลย
ดักอยู่ครับ
The safe zone. The airdrop is coming.
เกาะแตก ปรับเกาะได้พี่
ระเบิดไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป
แย่เลย
เก็บแท็กได้นะเก็บแท็กเก็บแท็กสแกนได้ยังได้เปรียบอยู่
ครับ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 
Airdrop.
ของของผมไม่ต้องไอ้นี่เลย
Kill.
มันหนีละผมว่ามันจะเก็บเพื่อนได้หมดอะ
เออมึงเก็บเพื่อนเพื่อนโดดมายัดเปล่า
Your teammate is scanning.
หนูหนูลงไปขอลูกซองกระบอกเดิม
ระวัง เอามันไม่ลงขาดสองนัดเองเมื่อกี้
เอ้ยอ๋อเพื่อนมันแอบอยู่ที่คนหนึ่ง ตามมามาแล้วพี่
ได้ไงมาแล้ว
เดี๋ยวผมลงไปเก็บลูกซอง
วิ่งมาแล้ว สโมกสโมกปูเลย
เฮ้ยหนูยิงได้นะน่ะ อุ้ยโอ้โหเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บ
โอ้ยตายแล้ว
ไหม
Get the dog tags and help them return to the battle.
เจ็บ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 เก็บของเออนั่นละ
น็อกตายตายหมดตายหมดตายหมด สวยพี่สวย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 หมดตี้
ได้หัดสแกน
สแกนแล้วครับ
Dog tags have been scanned successfully.
โอเค
โอเค
Your teammate will
มันจะกลับมาเก็บแท็กเพื่อน
Yo, chip ready for upgrade.
ลูกซองหนูไม่มีประโยชน์เลย ตอนแรกสับผิดปืนด้วยไอ้จะสับปืนกลลูกซองยังยิงอยู่เลย เสียจังหวะ
Down to the last five.
เอ้า
อ่ะเอ้าหนูสแกนไปแล้วน่ะ
พี่ตลอดตายเลยอ่ะเออ
เอ้าเฮ้ยเมื่อกี้สแกนเฮ้ยเมื่อกี้หนูสแกนแบบไอ้นี่เลยนะ
เฮ้ยได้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 โดดแล้วโดดแล้ว
อ๋อโอ้โหตกใจ
โดดแล้วโดดแล้ว
โอ้ย
ตกใจ
ตกใจหมดเลย ขาดพี่สลอดไม่ได้โหพี่พี่โหพี่พี่เขาตัวแบกขาดไม่ได้
น่าจะหมดแล้วแหละผมว่าเหลือแต่บอทแล้ว
โอเค
หลายตี้จัดเลยเราบวกไปอะ
ก็เป็นไปได้พี่ <laughs> แต่ไอ้คำเนี่ยทุกทีเลยนะไอ้หมดแล้วหมดแล้วเนี่ยไอ้คำว่าหมดแล้วเนี่ย จ้าเอ๋
หมดจริง
โอเคหมดจริง
ไม่มีทางนี้ไม่มีแล้ว
Left. Getting
ทูทีมแล้ว
โอเคเอเคหมดจริงหมดจริงเรียบร้อยฮู้
close to victory.
ชนะใสๆโอ้โหขอบคุณพี่สลอนมากพี่ที่แบกเอ้ยบอลเกิดตรงหน้าเลย <laughs> บอลเกิดตรงหน้าเลย โอ้โห อยู่ๆก็เกิดเฉย อ่ะพี่เก็บเลยพี่บุฟเฝ้าสไนสองหัวเบา
เอาเปล่า
หาแสง เฮ้ยระเบิดมาระเบิด
มีแม่นยำนะ
ผมว่าไฟ
คนคนมาคนมา
แม่นยำ
อยู่ในอยู่ในนั้นแหละ
ใช่
Watch out. K nine unit. Engaging zombies.
เจอละ
สวยพี่
Airdrop has been delivered.
อ่ะแล้วหายไปไหนหมดอ่ะ อย่าบอกว่าคนคน
เออ มันมาทุ่ม
เออคนเดียวมันเซ็นระเบิดขนาดนี้เหรอ
สไลด์สไลด์ซองอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเคพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
สไลด์ซองอยู่
อ๋อเจอละเจอละ
น็อกหนึ่งครับสไน
เรียบร้อย เพื่อนมันอยู่ไหนต้องอยู่อีก
ครับพี่
เดี๋ยวนะมาละ ฮะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแก๊ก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  ไม่ใช่
อุ้ย โอเคไม่มี
โหลดมายังโหลดมาแล้ว
โดดมาแล้ว
โหลดดีกว่า
ไปว่ะพี่ตีไม่ตึง <laughs> ไปโดนตีตึงๆยิงดีกว่า
นู่นมีรถเก๋งอยู่ เฮ้ยโดดโดดอยู่ข้างหน้า
โอเค
The airdrop is coming. Enemy vehicle is nearly done for.
อุ้ยหลุด อยู่ข้างบนครับ
ครับพี่
ไปไหนอะหาไม่เจอ
น็อกหนึ่งครับอยู่นี่
เอาไปอยู่ข้างฝั่งนู้นเหรอ
เขาเออใช่พี่เขาชุบเรียบร้อยแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปล่อยเขาแล้ว เก็บโหลดดีกว่า
ต้องไปเอา ต้องไปเอาโหลดอะ
ใช่ไปสโนว์บอร์ดกันดีกว่า ลงเข่าไปเลยเอ้ยเกิดใหม่เก็บโหลดพี่
ปล่อยเขา เกิดใหม่เก็บโหลดครับ
ใช่ เอ้ยอีกตีหนึ่งมาเอออีกตีหนึ่งพี่
เพื่อนเขาแน่เลย
Enemy down. Are eliminated.
สวยพี่ อุ๊ยอื้อหือ
เฮ้ย
เกาะแตก น็อกน็อกน็อก
Get some rest. Ready. Ready.
เจอตรงนี้ไม่มี
Enemy eliminated.
นี่
เฮ้ยเจอเจอ
มองไม่เห็นอะต้นไม้บัง หนูมาหาไง
ไปไหนละหนีละ นู่น
ต้นไม้ใหญ่อีกเหรอ
ใช่
โอ้ซูมทีกระตุกชิบหาย <laughs> ปืนพี่ <laughs> สมชื่อมิติกจริงๆซูมทีกระตุกเอ้ยนะ ไม่ใช่ไปไหนวะ
ผมผมไปเอาไอ้นี่ก่อนผมไปเอาโหลดก่อน
ครับพี่
Been delivered.
พี่ขับมาหาหนูวันหนูขับให้ เจอรถได้นี่ ตามเลย
อ้าวรถบัสเลย
อืม
เสียง
พี่ดินมาโอเค
เสียงรถบัส มาละ
มา โอเคนี่ <laughs>
เฮ้ย ปลาหมานี่ไง
Nine unit incoming.
พี่ทั้งเกมมีอยู่ตี้เดียวเหรอพี่
ไม่รู้ ข้างหน้า
โอเครถ
ตามเลย
ยิงยิงยิงเลยพี่
Enemy down.
น้องน้องน้องครับพี่
เจ็บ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 
Enemy eliminated.
สวยสวยพี่สวยพี่ กล่องเดือเบ้า
The airdrop is coming.
<laughs> ทั้งเกมมีตี้เดียวก็สนุกดิ <laughs> รถมาพี่ เสียงรถช้าครับพี่ตี ต่อรถจะพังพี่ สวยหมด <laughs> รถมอเตอร์ไซค์พี่ เก็บตีนู้น
มอไซค์ลง
โอเคมอเตอร์ไซค์ลง ขับรถไปเสิร์ฟ ออกมอเตอร์ไซค์อยู่นี่พี่ เดี๋ยวหนูไปรับพี่ตีนะ มาพี่ โอ้ยมีคนขับมอเตอร์ไซค์ ก็แตกน็อกน็อกพี่
ที่หลัง
หลังหลังพี่เหรอ
สล็อตเก็บแล้ว ตามตามตามมอไซค์
ขับไปนู่นปะ
ไปไหนอะ
เดี๋ยวต้องวนดูอะพี่ว่าอยู่ตรงนี้ปะ รถจอดนี่ไม่มีมั้ง
กระตุกกระตุก
นี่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 เจอละ
เหมือนอยู่นี่ไง
Watch out.
Enemy vehicle is nearly done for.
เอาพี่เอาเลย
Engaging the enemy.
มีมีคนยิงพี่ ยิงไม่โดน
Get some rest, soldier.
เกาะแตกพี่สวย
ล้ม
Engaging zombie.
อุ๊ย หมาก็กัดอยู่นั่นแหละ
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
ขยันโคตรขยันเก็บแผกเลย อุ้ย อยู่กับคุณ สล็อตเยอะเห รอ
Airdrop has been delivered.
อุ้ยพี่
เอ้ยอยู่กับอัดเนี่ย
ตีหนึ่ง
Enemy is near.
มีสองตัวอยู่ น็อกหนึ่งละ
Enemy down.
รถรถ
รถรถโอเค
เก็บแผกเยอะ
สวยครับพี่ พวกนี้ปลาหมายอะ
โอ้ยแม่งล็อกแม่งล็อกไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขับรถไปไหม เฮ้ยพี่ตรงพี่สล็อตมีอีกหนูไปช่วย มีอีกบ้ายังยังน็อกอยู่
มีตัว
มีตัวเดี๋ยวไปช่วย
กำลังตามครับกำลังตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยก่อน
รถมาอีกแล้ว
รถมาพี่พี่ล็อกเลยเอ้ยหลัง ตั้งป้อม น็อกอีก
เพื่อนมันลงเพื่อนลง
เพื่อเขาลง
เพื่อนลงข้างหลังครับ
โอเคครับเก็บแท็กเพื่อน
Now
น็อกสวยสวยหมดหมดหมด ปะหมด
Enemy vehicle is nearly done for.
วงแรงครับพี่ เรามีสโนว์บอร์อยู่ จะข้างครับสวยสวยสวย
อุ้ยแม่งล็อกไม่โดน
หนูจะตายปั๊มยา เดี๋ยวหนูปั๊มยาให้พี่ตีพี่ตีรอนะ รออยู่โอเค
ได้ได้รอดรอดรอด
ก็ก็เยอะนี่หว่าไม่ใช่ตีเดียวนี่หว่าโอเค
เฮ้ยข้างหน้า
สวยพี่ ครับพี่
ตี้นั้นออกซ้ายไปก็หลายตี้อยู่นะเนี่ย
เออ <laughs> หลายตี้อยู่แค่เราไม่ได้อยู่มุมนั้นแม่งอยู่มุมนี้หมดเลยเขาแต่อัปเกรด มีแน่นอน อ่ะสแกนมีสเกลระวังนะ สเกลหาตำแหน่งละ
อุ้ย
โดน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 
เยอะเยอะเยอะ
น็อกหนึ่ง
โดนโดนโดน
แป๊บหนึ่งนะพี่
ดึงได้ปะ
ดึงได้ดึงได้ดึงได้ หนูยิงน็อกไปหนึ่งละในบ้านตัวหนึ่ง เปิดโดนมาระวังนะ
The safe zone is collapsing. Collapsing. Warning, E M P drone has been deployed.
น็อกอีกหนึ่ง
หมดเลยนี่
ยัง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 ยี่มีเยอะเพียบเลยบ้านหนูอะ น็อกอีกหนึ่ง
Exposed.
ตรงพี่สล็อตเออตรงตรงพี่ตรงพี่ตีโอเคล้ม
ล้ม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 
ขาดตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
ครับพี่ตัวเดียว
อยู่ไหนว่า
บนเขาวะ
หลัง
หลัง ตอนพี่ยิงเลย ตอนที่หนูจะลาดโอเคพี่สวย <laughs> สวยพี่สวย ก่อนที่หนูจะลาดเด้อ